นิทานเรื่องหอยผีในบ่อน้ำ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำมีบ่อน้ำลึกลับแห่งหนึ่งบ่อน้ำแห่งนี้เป็นที่เลื่องลือถึงความน่ากลัวว่ากันว่าในบ่อน้ำแห่งนี้มีหอยผีอาศัยอยู่ชาวบ้านเล่ากันว่า หอยผีเป็นหอยที่ตัวใหญ่มากและมีดวงตาสีแดงเรืองแสงในเวลากลางคืนหอยผีจะโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำในเวลากลางคืนเพื่อล่อลวงผู้คนลงไปในบ่อน้ำแล้วจมน้ำตายมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นกล้า อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น ต้นกล้าเป็นเด็กที่กล้าหาญและชอบผจญภัยวันหนึ่งต้นกล้าได้ตัดสินใจที่จะไปสำรวจบ่อน้ำลึกลับแห่งนี้ด้วยตัวเองต้นกล้าเดินไปที่บ่อน้ำลึกลับบ่อน้ำแห่งนี้อยู่ลึกเข้าไปในป่า ต้นกล้าเดินลัดเลาะไปตามทางเดินในป่าจนมาถึงบ่อน้ำต้นกล้ามองลงไปในบ่อน้ำน้ำในบ่อน้ำนั้นดำสนิทต้นกล้ามองไม่เห็นอะไรเลยทันใดนั้นต้นกล้าก็เห็นอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำสิ่งนั้นคือหอยผี หอยผีตัวใหญ่มากดวงตาสีแดงเรืองแสงของมันจ้องมองต้นกล้าต้นกล้าตกใจจนตัวแข็งทื่อหอยผีค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ต้นกล้าต้นกล้ารวบรวมความกล้าเขากระโดดลงไปในบ่อน้ำเพื่อหนีจากหอยผี ต้นกล้าดำลงไปในบ่อน้ำน้ำในบ่อน้ำเย็นและเหนียวหนืดต้นกล้าว่ายน้ำไปเรื่อยๆพยายามหาทางขึ้นมาจากบ่อน้ำสักพักต้นกล้าก็เห็นแสงสว่างอยู่ข้างหน้า เขาว่ายเข้าไปหาแสงสว่างนั้นต้นกล้าโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เขาพบว่าตัวเองอยู่ริมฝั่งแม่น้ำต้นกล้ามองไปรอบๆเขาเห็นหอยผีตัวใหญ่ลอยอยู่บนผิวน้ำหอยผีมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าต้นกล้ารู้ตัวว่าเขารอดชีวิตมาได้เพราะโชคดี ต้นกล้าเล่าเรื่องที่เขาเจอให้กับชาวบ้านฟังชาวบ้านต่างก็ตกใจกับสิ่งที่ต้นกล้าเล่า หลังจากนั้นชาวบ้านต่างก็หลีกเลี่ยงบ่อน้ำลึกลับแห่งนี้ต้นกล้ายังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น เขาเล่าเรื่องที่เขาเจอให้กับเด็กๆในหมู่บ้านฟังเด็กๆต่างก็กลัวหอยผีแต่พวกเขาก็ชื่นชมความกล้าหาญของต้นกล้า